Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันนี้ก็วันเกิดสามารถ พยัคฆ์อรุณก็ น้องสุดที่รัก <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองคิดอะไรสมความปรารถนาทุกอย่าง ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
นี่ครับแป้นน้อยสาครพิทักษ์
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมจำแม่นเป็นนัก
เฮ้ยอย่าพูดใช่ไหมเด็
ผมก็จำแม่นคือเรียกพี่แป้นพี่แป้นอะไร
เหมือนกับไม่รู้เหมือนกับไม่รู้ดิ เออเออ
ไอ้ค่ายเนี่ยอาจจะผิดบ้างถูกบ้างเพราะตอนนั้นผมเด็ก
เออ โอ
นี่เป็นนักมวยที่สามารถกลัวที่สุด
้ ผมไม่ใช่หรอก
เขาบอกว่าพี่ต่อยยากมาก
มันฟอร์ม
ฟอร์มใช่ไหม
ครับมันฟอร์ม
ต่อยกันกี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยต่อยสามารถเขาหนี
หนีกันไปดิ
สามารถเขาหนี
ต่างคนต่างหนี
พอรู้ว่าตัวไหนเก่งปุ๊บเขาหลีกเลยสามารถ
ครับผม
งั้นหน้าตาเขาไม่รออย่างนี้หรอก <laughs> วันนี้วันเกิดพี่มาศอ้าวอวยพรวันเกิดนายกสมาคมชมรม
ครับ
มวยไทยนายคำส้ม
แต่ในขนมต้ม
พี่มาศ
ครับผม
อวยพรอวยพร
สุขสันต์วันเกิดเพื่อน สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
โอเค
ถ้าอยากเป็นหนุ่มอยากเจอไหม ตอนเป็นหนุ่มอยากเจอกับสามารถไหม
เฮ้ย ก็อยากเจอนะแพ้ชนะไม่รู้นะ อย่างน้อยก็มีเกียรติได้ชกกันสักทีเนอะ
โอ้โหพี่มาศมีแต่คนหมั่นไส้อยากเจอพี่เลยนะ
ไม่รู้แพ้ชนะไม่รู้แต่ก็อยากเจอ
อยากเจอ เป็นธรรมชาติของ
ไปไหนก็ยังคุยได้ว่าเคยชก
เป็นธรรมชาติของมวยเก่งถ้ามวยเก่งเนี่ยมีคนอยากเจอ
ขอให้น้องมีความสุข ความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา กิจการเจริญรุ่งเรืองมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ขอให้พี่ชายร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ขอให้พี่มาสุขภาพแข็งแรง การงานเจริญก้าวหน้า มีความสุขมากๆ อยู่กับพี่ๆน้องๆไปนานๆ
วันนี้ละต้องมีฉลอง ฉลองกันให้เต็มที่ วันนี้เลิกงามยามดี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  วันนี้ต้องมีฉลอง วันเกิดก็ฉลองโคตรฟิน วันตรุษจีนก็ฉลองโคตรมัน วันปีใหม่ก็สนุกสุขสันต์วันสงกรานต์ก็ฉลองจนเพียบ วันเชงเม้งก็ฉลองกับผี วันนี้นี่ก็ฉลองเงียบเงียบ วันไหนพี่ไทยก็เพียบมีทั้งฉลองเงียบเงียบฉลองแบบเจียวจ้าววันยิ้มได้ก็ไปฉลองละลา วันดามาก็เลี้ยงสังลาความเศร้า วันเลิกโสดก็เลี้ยงประชดความเหงา วันเงินเข้า เราก็ต้องฉลองวันนี้ละต้องมีฉลอง ฉลองกันให้เต็มที่ วันนี้เลิกงามยามดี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  วันนี้ต้องมีฉลอง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ให้สุขีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังดังใจ ให้สมดังฝันไฟ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. แล้ววันนี้นะครับก็จะให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่สามารถพยัคฆ์อรุณรักมากนะครับหลายสิบปีนะครับที่รักมากที่สุดผมกล้าพูดคำนี้ได้นะครับเสียงตบมือครับให้พี่ป่าโอเรสนะครับอวยพรให้กับสามารถพยัคฆ์อรุณครับผม
อวยพรครับ
ก่อนจะพูดถึงวันนี้ก็ต้องแสดงความดีใจกับเขาวันนี้เพื่อนพี่น้องมาเยอะมากอบอุ่นอบอุ่นมากนะ
ไม่ได้แดกแน่เค้กกูดูแล้ว
มีหาตลอดเลยคนนี้
ก็ มีข่าวดีเมื่อไม่กี่วันนี้เรื่อง
เย็นแม่งหยดใส่
เราไม่คุยเรื่องนั้น
นะก็คือว่า
มันเราไม่คุย
มีข่าวดีว่ามีความสุขมากขึ้นใช่ป่ะก็มีข่าวดีก็มีความสุขมากขึ้นแล้วจากนี้ไปเนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะรวยแล้วเขาจะไม่หยุดแล้วเขาก็จะแข็งแล้วก็จะแรง ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ Happy birthday to you.
เป่าครับเป่านะครับเอาพี่มาเป่า เอา หมดเอาหมด
สัตว์เอ้ยนึกว่าจะไม่รอดยกห้าซะแล้ว ทุกคนนะครับทุกคนนะครับ
ก็
ช่วงนี้ถ้าใครอยากให้คุณสามารถมีความสุขในร่างกายสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทองให้ร่ำรวยทางด้านจิตใจให้สุขภาพแข็งแรงตบมือดังๆนะครับให้เพื่อนครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ผมมีความสุขมากที่สุด ผ่านมาหลายๆปี วันนี้เรามีแต่คนที่ จริงใจพี่น้องจริงๆถึงมา เราเองเราก็ไม่ได้บอกใครตอนนี้ก็มีโอ้โหที่เห็นอยู่เนี่ย เพื่อนรักน้องรักทุกคน มี เอาอีกแล้วไอ้นี่ แล้วก็มีพี่ชายพี่ใหญ่ผมอีกคนหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับวันนี้อบอุ่นมากเลยอ๋อมีน้องชายผมอีกคนหนึ่งไอ้นี่ไอ้สมรัก มึงยอมไม่ตอบ
มาดมึงจะบอกใครนะว่าอายุ60แล้วอย่าไปบอก
กูไม่บอกเขา
อย่าไปบอก เพราะถ้ามันพูดสะเทือนหลายคนไอสัตว์ไม่ถึงมึง
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับแทนเจ้าภาพที่วันนี้มาร่วมงานสนุกสนานครับคุณบัสจะกล่าวอะไรไหม ไม่บัสครับเรื่องเงินเรื่องไอ้แชร์อะไรไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่พูดนะไม่พูดนะโอเค
วันนี้วันเกิดนะครับนายกนะครับตอนนี้ก็ เห็นอย่างนี้ก็อบอุ่นนะครับ
กูขอ
นะครับอย่างน้อยๆก็เข้ากับนโยบายว่าเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับลูกหลานในขนมต้มนะครับโดยนำโดยพี่สามารถพี่มาศก็ยังจะนะครับ จะดูแลพวกเราตลอดกันตลอดไปนะครับก็ เข้ากับ
เสียงมัน
นโยบายจริงครับพวกเราจะไม่ทิ้งกันนะครับพี่มาศก็เป็นผู้นำที่จะใครเดือดร้อนอะไรใครมีปัญหาอะไรก็ขอให้พี่มาศนะครับอยู่ดูแลพวกเราอย่างนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ผม ใน
เหลือเฟือด้วยเหลือเฟือก็มา
เนี่ย แล้วว่า วันนี้ผมก็อยากจะกล่าวสักนิดนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าสามารถพยัคฆ์อรุณเป็นคนยังไงผมยอมรับผมใช้คำเดียวว่าสุดยอดนะครับบอกว่าคำว่าไม่ทิ้งกันเนี่ยผมเชื่อนะ มาศบอกว่ามึงมีมึงไม่ต้องมาหากูถ้ามึงไม่มีค่อยมาคุยกับกู วันนั้นผมมา ผมขอยืมตังค์10,000มันพูดคำเดียวเลยเอาดิโพไปแล้วเดินไปหาบ้านอื่นกูก็ไม่มีเหมือนกัน นี่น้ำใจจากเพื่อนพูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่น ไอ้เหลือมาหาเลยหาสักนิดนึงมาในนามตลกแล้ว
ไม่ผมมาทีหลังไงข้อมูลยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นถึงไหนแล้ว
มึงไม่ต้องมีข้อมูลหรอกถ้ามีไอ้บาสกับไอ้มาสอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมีข้อมูล
คณะเป็ดเล่นอะไรไปบ้างแล้ว
ไม่เคยเล่นกูเล่นแต่ไพ่อย่างเดียวเลยตอนนี้ ใช่ป่ะพี่ต้อย
ผมก็กล่าวว่ามาตอนดึกๆก็ประมาณนั้นแหละ เอาไม่ใช่
อะไรกูตีคืนต้องหลายพันเมื่อกี้ โอ้ย
หน้าแดงแล้วพี่ต้อยอ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติของเราอย่างเงี้ยอยู่กันอย่างเงี้ยมีความสุขนะครับก็ขอบคุณคุณเหลือเฟือขอบคุณพี่บาสสมรักคำสิงห์นะครับโดยเฉพาะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าหัวหน้าทุกวันนี้ผมเรียกพ่อเรียกแม่เต็มปากแล้วก็เรียกพี่ปากหัวหน้าเต็มปากจริงๆเพราะว่าเวลาเดือดร้อน
ครับ
ผมจะโทรหาเวลาผมสุขสบายผมไม่เคยโทรหาพี่ปากเลยนะ
ไม่มึงให้เหลือมาทำอะไรเนี่ย
มึงจะพูดไหมเนี่ย
ไม่พูดก็พี่กำลังตีบทความอะไรของพี่ผมก็จะฟังก่อนไง
คนอย่างกูไม่มีสาระ
โอ้โหวันนี้ผมปกติผมมาหาพี่มาศจะไม่เคยเจอบางทีจำใครไม่ได้ต้องขออภัยนะครับหลายๆคน คนนี้คล้ายๆเหมือนคล้ายๆพวกอยู่กองทงกองถ่ายอะไรทุกอย่าง ใบกระท่อมมีเปล่าใบกระท่อมยังมีอยู่วะตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วไง อ๋อพี่ก้อนมาด้วยป่ะพี่ก้อน
ใช่คนละทีม
อ๋อคนละทีมกับพี่ก้อนใช่ไหม
คนละทีมมัน
อ๋อไม่ถูกกัน
อันนี้อยู่ตั้งแต่อัคระแล้ว
อ๋อ
ส่งกระท่อม
ใช่ ตั้งแต่อัคระผม
ส่งกระท่อมจนกูได้หลอกไม่ได้ ครับก็สนุกสนานกัน
ให้คนอื่นเขาพูดบ้างสิครับข้างหลังก็มีเยอะแยะครับ พี่จบครับ
อ้าวฟังอีกคนนึงครับ
ใคร
ผู้ที่ ปราบสามารถพยัคฆ์อรุณ ดีเซนน้อยอวยพรหน่อยครับ
เดี๋ยวบาสจะเพิ่งจะให้พี่ต้อยพูด
ไม่ทันแล่ต่อยตักไปแล้ว
ไม่ใช่ผมให้พูดก่อนเดี๋ยวกินเหล้าก็ลิ้นพันพูดไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่กินเหล้า แต่ตอนนี้
เอาพูดหน่อยคนอยากได้ยินนี่
พี่ต้อยพูดดีกว่า
เสียไพ่จนสมองเบลอเลย
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนผมขอให้มึงเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง และสิ่งสำคัญ ให้กูไปก่อนมึงนะเพราะมึงอยู่เลยไม่ได้ โชคดีเพื่อน
นี่ตกลงว่าห่วงเพื่อนหรือห่วงตัวเองวะเนี่ย
ใครจะพูดต่อ
นี่พี่หมู
บาส
พูดผาดน้อย
มีอยู่คนหนึ่ง
ใครครับ
พี่หมูได้พูดแน่แต่มีอยู่คนหนึ่งไม่เคยอวยพรให้มาด
ใครครับ
โอ้ใส่เลือดโดยตรง
ไอ้กล้อง
พี่ก้องไงพี่ก้องไง
นี่ เป็นคนไม่พูดด้วย
วันนี้ happy มากสำหรับน้องรักนะ วันเกิดครับขอให้โชคดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง สุดยอดน้องชาย
ไม่เคยพูด
ใครอีก
ใครคนต่อไปเลย
อามิง
บาส
อามิงก่อนอามิงก่อนนิดนึง
เดี๋ยวบาสอะไรก็ได้แต่เอาให้จบเป็นคนสุดท้ายนะ
อามิงก่อน
อามิงก็ได้อ่ะ อย่าพูดเรื่องกองถ่ายนะ
ผมแค่ผู้เฒ่าอ่ะ
พูดอะไรวะ
ไอ้เนี่ยสั้นไปหนัก
ฟังก่อนนี่
ใจเย็นใจเย็นไว้
มา คนสุดท้ายที่เป็นเพื่อน
อวยพรนะอย่าดูนะ
โอ้ยพอยิ้มหายเลย มึงแย่พูดกันดิ
พูดไม่ได้แล้ว
อามิงรักผมเปล่า
รักสิ มาแล้วเกรงใจเขา
มันพูดอะไรวะ
ตกลงอวยพรหรือบ่นอยู่เนี่ย
ผมว่ามีความสุข
คนต่อไปอวยพรพี่หมู
พี่หมูนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นตัวแทนมวยไทยเลยครับเนี่ย
เดินที่ไหนหอมที่นั่น
ไอ้บัสดีกว่าไอ้บัสมึงนำทีมดีไว้
ขอบคุณมากครับผมก็มากก็ รู้จักกันมายาวนานไปต่างประเทศเจอกันบ่อยก็ไม่เคยทิ้งกัน
พี่จำผมได้ไหม
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะพูดกูมีหลักฐานมึงรู้ใช่ไหมว่ากูเจอเขา
อย่าเพิ่งเบรกนักมวยเขาเป็นการเป็นงาน
เป็นที่เดียวที่กูซื้อเจ้าของเป็นหมื่น
เอาจบ
ว่าแล้วก็ หมดคำสิว่าขอบคุณครับ
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้ครับผมจะแปลเป็นไทยให้ฟังนะฮะ
จะมีเป็นไทยอีกเหรอ
เอาเนี่ยมาครบทุกภาคแล้วนะครับเจริญพรเกียรติบ้านช่องมา
น้องเป็ด
มีทุกภาคเพราะว่า พรรคพวกพี่มาศคนรักพี่มาศมีทุกภาคครับเอาพี่เป็ดเอา
น้องเป็ดมาน้อง
ภาษาใต้เลยนะ
วันนี้วันเกิดพี่มัดก็ด้วยพี่มัดมีความสุขมากๆแล้วก็ครอบครัวด้วยครับรักและคิดถึงพี่มัดเสมอครับ
เดี๋ยว
เรามีทุกภาค
ที่เขาอวยพรนะก็เป็นคำถามของคนไทยเกือบครึ่งประเทศนะฮะ เดี๋ยวพี่บัสให้พี่เป็ดตอบนิดนึง
ว่า
ไอ้รอบสุดท้ายที่ยกหนึ่งหนึ่งมึงโดนจริงไหม
เรื่องอะไร
ถามเลยอ่ะครับก็อีกคนนึงนะครับ
เขาไม่เอาอดีต
อ๋อไม่เอาอดีตเชิญนะครับโกคนนี้ ผู้รักษาประตู
นี่พี่เลย
ผู้รักษาประตูทีมชาติที่ใครยิงก็เข้าครับ
ก็
กูเห็นเข้าทุกเม็ด
ไอเนี่ยตั้งแต่ปี31
30 กว่าปีแล้วครับ35 ปีครับรู้จักกันมา
ตั้งแต่ถ่ายแบบ
เล่นหนังเรื่องแรกด้วยกันนักเลงครับ
แล้วมีคนดูไหมเรื่องนั้น
เอานัก
คนดูน้อยครับแต่ว่าใจมันได้ยาวครับ
เอานักมวยกับนักบอลไปเล่นคู่กัน
มึงยิงเขารับ
ก็ ขอให้
เป็นคนยิงนี่เป็นคนรับ
ขอให้พี่ชายมีสุขภาพแข็งแรงครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับรักกันเหมือนเดิมทั้งกลุ่มโดมอนครับพี่เน่งพี่มาศนะครับ
สภาพไม่น่าถ่ายตอนนี้
3 คนครับนะ
พี่บัสมีใครอีกไหมพี่บัสมีใครอีกไหม
ขอให้มีความสุขมากครับ
เดี๋ยวขออีกคนนึงค่ะขอลูกชายอีกคนนึงค่ะพี่แชมป์
แชมป์เนี่ยสำคัญมาก แชมป์มานี่เลยแชมป์มา
ข้อเสียของน้องแชมป์มีอยู่ข้อเดียว
วันพ่อด้วยวันพ่อด้วยตัวอย่างนี้เมื่อกี้ผมกลับไปบ้านลูกชายกราบแล้วนะครับ
ข้อเสียของแชมป์ข้อเดียวคือหล่อเกินพ่อ
มานี่เลยแชมป์มานี่เลย
ไปกันเลยลูกอ่ะ
พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เดี๋ยวก่อน แชมป์จริงมึงก้าวตรงนี้ก็ได้เอามีไหมนะ เอาถ่ายรูปให้พี่
พ่อสองแล้วแชมป์เลย
รักพ่อพูดกับพ่อหน่อย
ขอให้พ่อร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับแชมป์นานๆนะครับ
กอดไว้กอดไว้ ยังไงทั้งบ้านก็เสร็จมึงหมดแล้ว
นักมวยมานักมวยค่ายมา
ใครคน
นักมวยมา
มาอีกคนนึงลูกมาไป
นักมวยตัวเล็กตัวไหนมานี่เลยมาเข้าแถวเร็วมากราบครูบาอาจารย์มากราบครูเลย
นักมวยมึงลักษณะเจริญ4 ทุ่มนี่ยังไม่นอนเลยชิบหายแต่ละคน
ได้เก่งมาก เร็ววันพ่อด้วย
ครับพี่บาสผมมีเซอร์ไพรส์ ช่วงนี้
เอานักมวยก่อนนักมวยก่อน
นักมวยไปกราบครูไปก่อนแล้วก็จะบอกว่าคนคนนี้ไม่ค่อยพูดแต่เก่งปฏิบัติ นะครับ
เร็วนักมวยมากราบเลยกราบเลยนี่กราบเลย กราบเป็นตัวแทนพ่อนะครับ
อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วเมืองชัยกิติเกษมเนี่ยเป็นน้องที่รักของสามารถที่คนหนึ่ง
พี่ต้อยออกมาพี่ต้อยออกมาพี่ต้อยออกมาก่อนเด็กมวยก่อนมาเข้ามาใกล้เลย
แต่ว่าเราจะเอาเมืองชัยไว้พูดตอนท้ายนะฮะเพราะไอสัตว์เนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแน่ นะฮะเอามันไว้ตอนท้ายแล้วกัน
ใครอยากเด่นอยากดังมาใกล้ใครอยากดังมาใกล้ตบกระโหลกแรง
ช่วงนี้พี่บาสผมมีเซอร์ไพรส์ครั้งหนึ่ง เหมือนแบบว่าครั้งหนึ่งนานๆทีปีนึงผมมาครั้งหนึ่ง ช่วงนี้นะครับขอเสียงตบมือดังๆนะครับช่วยพอให้สามารถหน่อยครับ
ต้องมานั่งอวยพร
เอาเนี่ยมาถ่ายให้ ใครถ่ายจ้ามา
ขอภาษาอีสานเด้อ
ลมสัตว์ มือออกมาเดี๋ยวพ่อไปสวย
เดี๋ยวให้ไว้ก้า2 เม็ด อนาคตมันอาจจะไป
ให้พี่เขาพูดเองเลย
ดัง
มอดขอให้อายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกหลานนักมวยครอบครัวไปโดน
ๆอยู่ก็โดนอ่ะ
ขอให้อายมีความสุขที่สุดเท่าที่เคยมีมานับจากนี้ไป
เนี่ยครับขอบคุณนานๆผู้หญิงคนนี้พูดทีแต่จริงก็อยู่เบื้องหลัง อันดับต่อไปนะครับ
ต่อไปเป็นแม่
และช่วงจากนี้ต่อไปนะครับจะเป็นสิ่งที่ครับ อีนี่ก็ทนเหลือเกินกับผัวมึงเนี่ยอยู่ตลอดเลย
เดี๋ยว น้องรุ่นสุดท้ายยังไม่คุยเลย
ช่วงจากนี้ต่อไป ท่านพบสิ่งดีๆมามากมายเหลือเกินแล้ว ท่านจะได้พบกับสิ่งที่ไม่น่าพบ อับปีจังไรเมื่อก่อนอยู่กับตัวเขาคนเดียว ความชั่วเต็มไปหมดความเลวนี่แม่งทวีคูณแต่ความดีของมันคือรักสามารถพยัคฆ์อรุณมาก เสียงตบมือให้กับเมืองชัยกิติเกษมเลยครับ น้องรักน้องรักครับ
และเมื่อสักครู่นี้กูจะโดนตีแล้ว
มึงก็ยังห่วงแต่ไพ่ตอน
ดาวิพิเศษ
เดี๋ยวก่อนนะกูมีเวลาให้2 นาทีนะไอ้สัตว์ไม่ได้ยาว แล้วเขตบางบอนจะเป็นยังไงวะเนี่ยมึงเป็นสกเนี่ย
ไม่ จกไม่ใช่ชื่อสัตว์
ไม่ใช่ชื่อ
เป็นชื่อศรัทธา
ศรัทธาอ๋อ
ร้องแล้วนะร้องแล้วนะ ชีวิตหลังจากเลิกมวยมา
ไอ้บ้านร้องไห้
ไม่มีใคร
จงไม่ร้อง
ไม่มีใครเลยในเพื่อนพ้องน้องพี่วงการมวย
กูด้วย
มีพี่คนนี้แหละ คนนี้คนเดียว ถึงไปรู้จักพี่ รู้จักคนคนนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้เก่าแล้ว อันนี้ยังไม่ได้มวย
ยาว
อันนี้
งานนี้
โอเคเอาเป็นว่า สรุป ใช้ภาษาคือเดนไรช ช็อตจบเลยว่าพี่ผมคนนี้
นาที 4 ละการหอมแก้มพี่หน่อยหอมแก้มพี่หน่อยอย่าร้อง ไอ้สัตว์เอ้ยเก่งแต่ไอ้เชามึง เจอไอ้เชาเนี่ยชนะคนนี้เจอคนอื่นแพ้หมดไอ้เหี้ย
เก่งไอ้เชา
ตบมือกับเมืองใจครับนี่พี่น้องพูดแล้ว มีใครอีกไหม และช่วงนี้มีดนตรีไหม ขอนะครับช่วยกันร้องนะครับเพื่อส่งท้ายให้คุณสามารถร่ำรวย ใครนะ พี่เจ เชิญครับเชิญครับเชิญครับพี่ สภาพเสียไพ่เลย พอได้ชิบหายจะล้างขนาดไหน ฉายาเมาแล้วหรือนี่คือเขาเลย
สุขสันต์วันเกิด
เดี๋ยวพี่ก็อย่าเพิ่งอวยพรหลับหูหลับตายนี่ยังนั่งอยู่เลยมึงก็ลุกขึ้นมาก่อนเนี่ยเขานั่งลุกก่อนให้เขานั่ง
อ้าวพี่นั่งไงของไม่รู้อ่ะ
นั่งเลย พี่อวยพรเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมมี
สุขสันต์วันเกิดสามารถพยัคฆ์อรุณนายกสมาคมกีฬามวยไทยในขนมต้ม พวกเราสัญญา และรับปากกันว่าพวกเราจะไม่ทิ้งกัน
ครับผม
สามารถเป็นจุดศูนย์รวมของอดีตนักมวยทั่วประเทศ ที่พวกเรารักและศรัทธาในตัวสามารถ พวกเรารับปากว่าพวกเราจะไม่ทิ้งกัน
ครับผม
สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับผม
มาช่วยกันร้องปิดท้ายครับ มาอีกแล้วมาเชิญครับพี่หยกเพชรครับเชิญครับเชิญครับโทษทีนะครับผมขอโทษนะครับ ไอ้จกเมื่อไหร่มันจะลุกเนี่ย ปกติเก่นศักดิ์ก็จะมานะครับพอดีว่าจองไฟไม่ได้นะครับ
ขออวยพรในวันนี้เป็น วันที่สามารถ
พี่ดันไปหน่อยดันมาหน่อย
มากสิ่งไหนก็จบแล้วหมดแล้ว ขอให้วันรุ่งเรือง เป็นเสาหลักให้สมาคมเรา
กูไปตามมึงดีกว่า
วันคู่ก็อยู่ฉลองที่นี่ วันขี้ก็ไปปาร์ตี้ที่นั่น วันอื่นก็ไม่เว้นสักวัน ทุกวันก็ต้องมีฉลองวันมีตังก็นั่ง จิบเบียร์สด วันตั้งหมดก็นั่งสดยาดองพี่ไทยชอบใช้สมองหาเรื่องฉลองกันได้มากมายควายเขียวเอื้องก็มีเรื่องฉลองหมูตั้งท้องก็ต้องจัดงานใหญ่ แมวออกหัดก็ยังจัดงานให้วันไหนวันไหน พี่ไทยก็ฉลอง
วันนี้ละต้องมีฉลอง ฉลองกันให้เต็มที่ วันนี้เลิกงามยามดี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  วันนี้ต้องมีฉลอง วันแต่งก็ต้องฉลองนี่ว่าแล้ววันหย่าเราต้องฉลองอีกไหม วันอื่นเราต้องฉลองเรื่อยไป วันไหนไหนบรรยากาศก็ดีวันฝนตกก็ยกแก้วขึ้นส่อง วันฟ้าร้องก็ชนแก้วกันสิวันเมียด่าก็พาไปปาร์ตี้แล้ววันเมีย happy ก็พาไปที่ต่อไปเอาเมียไม่อ้วนเราก็ควรฉลองเมียแพ้ท้องก็ต้องจัดงานใหญ่
สามารถพยัคฆ์อรุณ คือตำนานมวยไทย คือตำนานพยัคฆ์หน้าหยก 20 ปีที่แล้ว3 ปี 30 ปีที่แล้วคือตำนานมวยไทยแต่ทุกวันนี้ตำไม่นานครับตำแป๊บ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  ไม่ตบผมอ่ะไม่ตบผมอ่ะ
จะตอบอะไรอ่ะ
แต่เอาใหม่ดิ สามารถพยัคฆ์อรุณ 30 ปี 40 ปีตั้งแต่ผมเด็กๆเขาคือพยัคฆ์หน้าหยกคือตำนานมวยไทยแต่ทุกวันนี้ตำไม่นานครับตำแป๊บแป๊บตำ
เนี่ยตำแป๊บแป๊บ
ไม่ดับ ขี้แตกขี้แตก